ตัวเมาตัวช่วงลงไป เอ้ามาเลยสิมาเลยสวัสดีครับผม
อ๋อนี่ครับนี่ครับ
มามาเลยครับนี่
มาสีเกียรติครับ
มาสีเกต
ครับผม
เฮ้ยสีเกตแท้ป่ะนี่
แท้ครับ
สีเกตต้องบอกกินไปได้
แมน
โอ้บอก
ตัวผมจิตอุบล
ที่อุบลบอก
ครับ
โอ้เจ้าบอกเจ้าบอกภาษาสำเนียงสีเกตเป็นบ่เคยเป็นบ่
กิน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 
บ่อยจะมากินดูแท้กินไปบอกกินบอกกินไปบอกดู
กินกินกินได้
โอ้ย
โอ้ย
เราก็เรากู้กินกับตี้กู้
ใต้ใต้คู่กับผู้ใต้ยื่น
เออใต้ใต้กู้กับพูดใต้ยื่น
เออ
เออนี่ต้องกั้นนี่หน่อยสีเมียกั้น
เออ
อืมไอ้สีเมียกูน่ะถือปืนเลยใต้พร้อมเลย
เออ
อืมเราก็เรากู้ยี่กันตี้กู้
เออ
มาได้สิเกตป่ะครับ
ศรีสะเกษครับ
เป็นแฟนครับไอ้ไอ้ตอนนี้ป่ะครับ
ครับผม แมนแมนครับ
อืมก็เลยมายามโอ
ครับผม้เห็นเลยมายาม
อยู่อำเพื่อได้
อยู่เมืองกันทราครับพี่
กันทะลักอ๋อแต่บัตรแจ้งแม่งบัตรเอาบ่
ครับผม แมนรถรถเอา
บัตร บัตรโดนเอาเด้
ไอ้ท่านที่รู้จักบ่รถเอา
จักบัดโมจักอยู่เหนือมอนี่
เยอะเยอะไปเยอะ
โมจักความ
เคยไปอยู่ จักแมนแล้วบ่
ไปตีไปตีไก่บ่
อันนี้ไง
ระวังได้ไปตีไก่ไก่ไก่
เซ็ตน้ำได้เซ็ตน้ำไก่ได้อยู่ไว้
อะไรเยอะ
ว่ามันสิเลี้ยวง่ายบ่ล่ะเซ็ตน้ำไก่
ไปยื่นเสียแล้วก็สักจริงๆแล้วกูเสร็จแล้ว
เป็นดูหมูเลย
ผู้สาวหลายบ่ผู้สาวหลายบ่
ได้เยอะ
สาวเพชรบูรณ์หลายบ่
เพิ่นถามเรื่องเรื่องเรื่องจริงบ่เรื่องไปขาของผู้สาว
เออ
เออแม่นบ่แม่น
ถอดส่ง
อันนี้เพิ่นมาแต่
บ่นี่
บอกเพิ่นมาแต่ใกล้เพิ่นมาถาม
ไกลเด้นี่
เออ
บอกความจริงดู
มาถามเรื่องจริงนี่นี่
นี่ไปหามาแล้วเนี่ย
เนยจักแม่นหรือบ่
เมื่อนั้นไปใส่ส่งยินไปบ่
ได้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 อีหลีอยู่บ่เนี่ยได้อีหลีบ่
มึงมากับน้องมึงอยู่
เออ
เมื่อนั้นแก้ส่งเจ้าหน้าที่ก็บ่ถาม
เออ
แก้ส่งเจ้าหน้าที่ถอดเกือบก่อน
เออก็เกิดวันสิบนาที
ถอดเกือบสีนาทีมันแก้ส่งได้บ่เนี่ย
เออ
แย่แย่ลงสิบห้านาที
โอ้โหเศร้าหาละสิเบิดล่ะ
เขาหาที่สามสิบนาทีถ้าได้สีอยู่
เออ
เออ
แค่ไหนบาทนี่
ไม่ได้วันยังไง
สีบ่บาทนี่
มันดีเนี่ยเนาะเมื่อเมื่อนั้นมันไม่
ให้พาไปลูกพี่พาไปบ่
ดูอีภาพไปบ่
เยอะไป
อืมแสดงว่ามื่อนั้นเสียเงินฟรี
พลาดเลยหน่อยเนาะ
แต่มันไปเมื่อแรกนี่สิใส่สุดสุดไหนไป
ว่าใจสองก็สามแล้ว
เออ
บอลเลยบอลเลยเนาะน้อยสนิท
เอาจังซี่
บอลออกเลย
แจ้ส่งไปแต่เฮือนพี่รถ
เออ
เออ
ไปฮอดรถรถกับปั๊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 บรถใต้พอดีกู้บาดนี่เอาปืนต่ำเนาะ
เออ เออ แมน
อืม
สาธิต M16
อืมปั๊บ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 เนาะได้การเลยพอดี
ครับผม
Fc เพิ่นมาแต่ศรีสะเกษครับเพิ่นแวะมาเล่นน้ำตะกี้หัวหน้าตะกี้เพิ่นดอก
อ่า
มานำกัน ครับผม
บอก
ฝากพี่น้องติดตามช่องโจ Channel ด้วยหน่อย โจ Channel ฝากพี่น้องติดตาม
ฝากติดตามดูแต่เนี่ยนะ
ครับผม
ครับ
ความมาห้ามีหลายครับ